ซึ่งภายหลังจากการหารือเสร็จสิ้นนะคะทางคุณประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะมีการนำคณะผู้แทนทางวิชาการของซาอุดิอาระเบียเยี่ยมชมกิจการศูนย์ฝึกอบรมและศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขางานบริการโรงแรมและการประกอบอาหารฮาลาลที่โรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลแบงคอกซึ่งก็ถือเป็นสถาบันฝึกอบรมด้านการโรงแรมเพื่อเตรียมความพร้อมแรงงานไทยก่อนไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย โดยศูนย์แห่งนี้นะคะมีการจัดอบรมทั้งในเรื่องของการบริการการทำเครื่องดื่มสมุนไพรรวมไปถึงพ่อครัวหรือว่าเชฟ และนอกจากนี้ก็มีพนักงานโรงแรมนะคะที่จะได้รับการฝึกภายใต้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับตำแหน่งของงานและรูปแบบที่นายจ้างต้องการมากยิ่งขึ้น โดยข้อมูลจากกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมพบว่ามีคนไทยแจ้งความประสงค์ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียผ่านทางระบบ e-service แล้วประมาณ หนึ่งพันสิบเอ็ด คนเป็นชาย หกร้อยเจ็ดสิบ คนหญิง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คนซึ่งก็คาดว่าจะมี เจ็ด บริษัทและ ห้า สมาคมมาร่วมจัดหาแรงงานไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดยหลังการลงนามใน เอ็ม โอ ยู เสร็จเรียบร้อยก็จะสามารถจะส่งแรงงานไปทำงานได้ทันทีค่ะ